สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งเกษตรผสมผสานจ้ะ ภายใต้พื้นที่แค่หนึ่งไร่ พิกัดก็อยู่บ้านเก่าขาม ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เป็นสวนของพ่อถาพี่น้อง พื้นที่แค่หนึ่งไร่ รายได้เฉลี่ยต่อปีได้เหลือเก็บปีละแสนพี่น้อง อู้หมากอันนี้เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าเบิ่งก่อน หมากงูเหี่ยวยากหมากบวบงู เหี่ยวยาก โอ้ย ต้องเฮ็ด ผสมผสานหลากหลายพี่น้องอยากสิได้เงินแสนภายใต้พื้นที่หนึ่งไร่ พอเพิ่นก็ขยายออกหลายอย่าง มองนี้ว่าสิเลี้ยง อันนี้เลี้ยงกบแล้ววะ ทุเรียนกระปลูกพี่น้องทุเรียนกระปลูกไว้ในเงากล้วยเลย กล้วยเป็นพันธุ์มะลิอองเด้อพี่น้องเด้อ เราขายนออยู่นอละสี่สิบบาทพี่น้อง ผู้ใดสนใจกะ เดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้ มาเอากับสวนเลย กล้วยมะลิอองกะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็น กล้วยอบพี่น้อง เป็นตะยูแห้งจ้ะนี่ สวนเพิ่นลมลื่นดีแห้งพี่น้อง อยู่ริมห้วยแก้ว อยู่บ้านเก่าขามเด้อจ้ะพี่น้องหมู่หนึ่ง กลางโลกสีชุ่มส้นลำห้วยแก้วใครอยากมาเบิ่งงานเบิ่งอันนี้กะ มาได้จ้ะ รายได้หลักๆก็สิอยู่ได้จากอันนี้แหละพี่น้อง ผักพายนี่พี่น้อง บ้านข่อยเอิ้นผักพายจ้ะ ส่งร้านข้าวปุ้นสี่ร้านเก็บทุกมื้อจ้ะ เพราะว่าร้านข้าวปุ้นบ้านแม่ต้อยดี เพิ่นขายดี เพราะว่าส่งสี่ร้าน ได้เช้าละสามสี่ร้อยบาท ก็หลักๆก็ได้จากนี่ละจ้ะซุมื้อก็มีอยู่หลายบ่ออยู่พี่น้อง สำหรับผักพาย ทั้งบ้านก็เอิ้นผักกันจองเนาะจ้ะเนาะ นี่ พามาเบิ่งว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่เฮ็ดจั่งใดแหน่จั่งสิได้รายได้ปีละแสน ในเนื้อที่แค่หนึ่งไร่พี่น้อง นี่ตะไคร้ก็สิปลูกไว้ ซับวางระหว่างกล้วย บักฮุงก็มี พี่พี่น้องสุกแซวอยู่จ้ะ บักฮุงอยากเป็นโรคแน่พี่น้องปีนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งนี้นะ พ่อกับแม่เราขยันจ้ะ เราว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิ เนื้อที่ไร่หนึ่งจั่งสิได้เงินแสนเราทดลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเฮ็ดมาได้สองปีก็ ถือว่าโอเคอยู่จ้ะผ่านเลยได้ มีเงินเก็บ ปีละแสน เก็บแค่มื้อละสองร้อยกว่าบาทพี่น้อง บ่ต้องเก็บหลายแล้ววะ รายได้หลายกว่าหันก็คือ ใช้ ทางนี้ก็สิมีไม้ผล มีต้นหอมพอได้ขาย ตืมๆกันจ้ะพี่น้อง บักพริกกระปลูก งามพี่น้อง แล้วเฮ็ดแบบปลอดสารเลยจ้ะสวนนี้ สวนนี้กับสวนป้าเตยนี่สิติดกันพี่น้องเฮ็ดแบบปลอดสาร บางช่วงเพิ่นก็สิปลูกเป็นผักอีตูจ้ะ ทางนั้นก็สิเป็นไผ่กิมซุ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไผ่ก่อน ปลูกหลากหลายก็มีรายได้หลายอย่างพี่น้อง ตื่มกันเล็กๆน้อยๆไป ไผ่ก็สิบ่หลายกอปานใดจ้ะนี่ ประมาณสิบกว่าบ่ถึงยี่สิบกอดอกพี่น้อง ไผ่กิมซุ่ง ระบบน้ำก็สิต่อไปทั่วกอเลยจ้ะ ทุกกอเลย ใส่สปริงเกอร์ หดให้ ยามแล้งนี่ก็ หดราคาดีจ้ะ หน่อไม้กิมซุ่ง จะไปเบิ่งทางนี่ จะปลูกหยังแหน่ฟัง ไม้ผลกล้วยเพิ่นก็ขยายออกเรื่อยพี่น้อง เพิ่นซื้อมาต้นละสี่สิบบาท เพิ่นก็สิมาขายลูกมันต่อ ขายหน่อมันล่ะพี่น้องบอกง่ายๆเนาะ ก็คือ หน่อละสี่สิบบาทซ้ำเก่า ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปปลูก พอเราเอามาแค่สี่หน่อสี่ต้นหนึ่งได้เนี่ยจ้ะ มาขยายไป ก็ได้ปลูกไว้ทั่วสวนแหละพี่น้อง งามแฮง แต่ว่าบ่ทันเห็นหน่วยมันดอกกล้วย เดี๋ยวจังสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งใหม่ บักเงาะนี่อายุสามปีพี่น้องได้กินหน่วยแล้ว เดี๋ยวก็ออกดอก อืม ลาลีออง หญ้า หญ้าได้พันธุ์ใหม่มาพี่น้องแล้วปลูกแบบเป็นแถวเป็นแผงเลย โอ้ยขาวทาแห้งจ้ะงามดี ทางนี้ก็สิเป็นบักทั่วปุ่มทั่วปีปลูกไว้พอได้เก็บได้ตำได้ขายเติมกัน เล็กๆน้อยๆ มีพื้นที่แค่หนึ่งไร่ก็สามารถเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด อยากทดลองเบิ่ง ระบบน้ำก็ทั่วสวนเลย ทางนี้ก็สิมีขิง ขิงใหญ่จ้ะ อู้งามแฮง กล้วยนอหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิซื้อนำพ่อไปปลูกอยู่จ้ะ ขยายพันธุ์ไว้ต่อ อยากปลูกให้มันมีหลายพันธุ์ทุกพันธุ์เลย บักพริกบักเขือทางนี้มีครบเบิดเลยจ้ะ บักฮุงเงยขึ้นมาก็เป็นบักฮุง กล้วย กล้วยแล้วงามคัก บักพริกบักเขือทางนั้น ปลูกกินเอง หมู่ที่น้อยๆนี่พี่น้องที่แนมเห็นนี่ ปลาก็เลี้ยง อาหารก็มีอยู่ในนี้รายได้ก็อยู่ในนี้จ้ะรายจ่ายมันก็บ่หลายมันก็เหลือเห็นเป็นเงินเก็บพี่น้อง ก็เป็นตาเฮ็ดอยู่น่าเฮ็ดอยู่จ้ะ เฮ็ดผสมผสาน สำคัญกับต้องมีตลาดเนาะพี่น้องเนาะทางนี้นี่ตลาดสะดวกแรง ถ้ามีของหลายๆพอว่าก็รถมารับฮอดที่ฮอดสวนเลยจ้ะ แต่ว่านี่บ่ต้องยากไป ส่ง โอ้บ่ต้องยาก แม่ค้ามารับว่าซั่นมัน ขายนำบ้านจ้ะ เว้าผิดเนาะ ทางนี้ก็ปลาเลี้ยงปลาไว้กิน แต่ขายตื่มกันเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้อง บ้านสวนเพิ่นก็เป็นตาอยู่แรงจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ในบ่อนี่ก็เทิงผักบุ้งเทิงผักขะแยงเทิงผักพาย เทิงแนวกินจ้ะผสมผสานไว้หลากหลายขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้ะ